สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ไทยลีกช็อกยักษ์ใหญ่ไทยลีกอุ่นพ่าย เจ ดี ที ไปห้าประตูต่อศูนย์ ตันเซงโฮนะครับอดีตยอดกุนซือทีมชาติมาเลเซียนอกจากจะสร้างเซอร์ไพรส์นำทัพมังกรโล่เงินโปลิศเทโร เอฟซี ทีมชั้นนำแห่งศึกไทยลีกเดินทางไปเก็บตัวที่ประเทศมาเลเซียแล้วล่าสุดตันเซงโฮยังเซอร์ไพรส์แฟนบอลไทยอีกครั้งด้วยการนำทีมลงสนามอุ่นเครื่องกับ จี ดี ที หรือยโฮดารุทักซิมทีมแชมป์จากศึกมาเลเซียซุปเปอร์ลีกปรากฏว่าตันเซงโฮนำทีมยักษ์หลับแห่งศึกไทยลีกอุ่นเครื่องพ่ายกับทีม เจ ดี ที ยโฮดารุทักซิมไปถึงห้าประตูต่อศูนย์แบบสู้กันบ่ได้โอ้โห กูละเงิดอุ่นเครื่องนะครับแต่ไปอุ่นเครื่องที่มาเลเซีย ด่วนมาดามแป้งลงตรวจสนามราชมังคลากีฬาสถานพร้อมชวนแฟนบอลไทยร่วมเชียร์ทัพช้างศึก ลงตรวจด้วยตนเองมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำนะครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ลงพื้นที่โดยไปดูสนามราชมังคลากีฬาสถานเพื่อตรวจดูความพร้อมสังเวียนแข้งโดยทัพช้างศึกนะครับมีโปรแกรมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติเกาหลีใต้ในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ซึ่งเป็นศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองกลุ่ม ซี ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ โดยล่าสุดนะครับนายกสมาคมฟุตบอลไทยได้โพสต์คลิปลงบนโลกโซเชียลมีเดียหลังเดินทางไปที่สนามราชมังคลากีฬาสถานเพื่อตรวจเยี่ยมความพร้อมของสนามพร้อมกับโพสต์แคปชั่นด้วยว่าขอขอบคุณน้องก้องศักดิ์ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยที่ทำให้ราชมังคลากีฬาสถานสวยและพร้อมต้อนรับแฟนบอลคนที่สิบสองของไทยในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ นอกจากนี้คลิปดังกล่าวแล้วนะครับก็ยังมีการฝากถึงแฟนๆทัพช้างศึกให้เข้ามาร่วมเชียร์ทีมชาติไทยด้วยนะครับว่ามากันเถอะนะคะแน่นอนว่าเป็นแมตช์ที่กดดันแรงกิ้งเขา ยี่สิบสอง ของโลกเรา หนึ่งร้อยหนึ่ง ของโลกแต่พวกเราจะทำหน้าที่ดีที่สุดเราทัพช้างศึกของเราค่ะมาเชียร์ช้างศึกของเรากันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสนามสวยมากนะครับท่านผู้ชมโอ้โห สนามแบบ อลังการงานสร้างก็เรียกได้ว่ามาดามแป้งนะครับเข้ามาเนี่ยฟุตบอลไทย fever นะครับตอนนี้ล่าสุดตั๋วขายหมดแล้วนะครับไม่มีแล้วนะฮะแต่ก็แน่นอนนะครับสนามแตกก็จะเป็นนิมิตหมายนะครับที่ดีที่ทำให้คนเต็มสนามนะครับเราก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นนะครับหลังจากมาดามแป้งเข้ามาพัฒนาวงการฟุตบอลไทยได้อย่างยอดเยี่ยม สุพนัทตัดเกรดตัวเองนะฮะในศึกเอเชียนคัพบอกว่าต่ำกว่าเกณฑ์หวังแก้ตัวในการคัดบอลโลก สองพันหก เจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตานะครับไม่พอใจฟอร์มของตัวเองกับทีมชาติไทยในศึกเอเชียนคัพหวังแก้ตัวในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกดวลเกาหลีใต้ วันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมานะครับความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยการลงแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันหก รอบคัดเลือกนัดที่สามพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด และวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ หนึ่งในสามกองหน้าที่ถูกเรียกตัวติดทีมชาติไทยจะแบงค์สุพนัทเหมือนตาของ โอ เอส รูเวนจากลีกเบลเยียมให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของตัวเองผ่านรายการแบงค์จูนี่ อี พี สี่ ทาง เฟซบุ๊ก ของ โอ เอส รูเวน Thailand ว่าเอาจริงๆส่วนตัวผมเป็นทัวร์นาเมนต์แมตช์ที่ผมไม่ค่อยน่าพอใจสักเท่าไหร่นักเพราะว่าอย่างแรกผมไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องอันนี้หรือเปล่าที่ไม่เคยลงเล่นในแมตช์อย่างเป็นทางการโดยความฟิตของร่างกายเล่นเต็ม เก้าสิบ นาทีก็ยังไม่ค่อยไหวจังหวะฟุตบอลนั้นขาดขาดเกินเกินเป็นทัวร์นาเมนต์แมตช์ที่ผมไม่พอใจเต็มสิบผมให้ตัวเองแค่ห้าผมไม่พอใจตัวเองในครั้งนี้เลยครับ รอบที่แล้วหาข้อดีของตัวเองไม่ได้เลยครับผมพูดกับพี่เช็คว่าทัวร์นาเมนต์แมตช์นี้รู้สึกว่าเล่นไม่ดีเป็นทัวร์นาเมนต์แมตช์ที่ไม่ค่อยช่วยทีมเท่าไหร่เลยผมก็บอกกับพี่เช็คกับครอบครัวทุกคนก็บอกว่ามันเหมือนกับรายการใหญ่แต่สำหรับผมรู้สึกว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวกันจริงๆผมรู้สึกว่าผมน่าจะทำได้ดีกว่านี้ในจังหวะนั้นๆในทัวร์นาเมนต์แมตช์ที่ผ่านมา ก็เรียกได้ว่าออกมาตัดเกรดตัวเองนะครับไม่พอใจนี่แหละครับคือคุณสมบัติของยอดนักเตะสู้ต่อไปนะครับเจ้าแบงค์ โกอุ้มตามสมทบแล้วนะครับร่วมซ้อมกับทัพช้างศึกทีมชาติไทย โกมาแล้วแบ็กซ้ายทีมชาติไทยนะครับตามมาสมทบกับทัพช้างศึกหลังเสร็จสิ้นภารกิจกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ธีราทรบุญมาทันนะครับเข้าร่วมแคมป์เก็บตัวกับทีมชาติไทยเพื่อเตรียมทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกจำนวนสองนัดกับทีมชาติเกาหลีใต้ ก็เรียกได้ว่า โกอุ้มของเรานะครับ ที่แน่ๆทัวร์นาเมนต์แบบนี้นะครับยังไม่รู้ว่าจะได้เป็นกัปตันทีมไหมเพราะน่าจะเป็นชนาธิปสงกระสินนะครับที่ได้เป็นกัปตันทีมชุดนี้นะฮะ ชุดใหญ่ไม่ห่วงแต่ชุดเล็กนี่ห่วงมาก หลังจากจบภารกิจในศึกฟุตบอลถ้วยลีกครับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายไปแล้วนะครับโดยได้แปดทีมภารการผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นสโมสรจากไทยลีกลีกสูงสุดด้วยกันทั้งสิ้น ก็ประกอบไปด้วยแชมป์เก่าบุรีรัมย์ลำพูนวอริเออร์บีจีปทุมขอนแก่นยูไนเต็ดการท่าเรือ เอฟซีสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเมืองทองยูไนเต็ดและราชบุรี เอฟซี ซึ่งถ้วยใบนี้มีความหมายขึ้นมาทันทีนะครับหลังจากสมาคมฟุตบอลแห่งอาเซียนหรือ เอ เอฟ เอฟ เตรียมที่จะปัดฝุ่นฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนหรือ เอ เอ เอฟ Cup Championship ที่เคยจัดขึ้นมาแล้วแต่หยุดไปนานให้กลับมาบู๊แข่งกันอีกครั้ง โดยเบื้องต้นนะครับจะให้โควต้าลีกคัพในปีนี้เป็นตัวแทนของไทยเพื่อไปลุยเกือกอย่างน้อยหนึ่งทีมแน่นอนแล้ว ซึ่งถือเป็นข่าวดีของสโมสรในบ้านเราที่จะมีเพิ่มอีกหนึ่งช่องทางในการโกอินเตอร์นอกเหนือจาก บอลถ้วยเอเชียของ เอ เอฟ ซี ส่วนอีกหนึ่งข่าวดีสำหรับทีมชาติไทยก็คือไม่มีนักเตะคนใดรับบาดเจ็บจากศึกไทยลีกนะครับรวมถึงบอลลีกคัพในเกมล่าสุด จนต้องถอนตัวทีมชาติไทยชุดคัดบอลโลกรอบนี้แม้แต่คนเดียว และตำรวจตำรวจตบเท้าเข้ารายงานตัวกับกุนซือมาซาตาดะอิชิอิเป็นที่เรียบร้อยแล้วภารกิจลุยฟุตบอลโลกโซนเอเชียเจอกับทีมลังสงเกาหลีใต้ส่งนัดนะครับ ซึ่งเป้าหมายของโค้ชอิชิอิก็ต้องการที่จะมีแต้มสองเกมนี้ให้ได้เพื่อที่จะมีโอกาสลุ้นเข้ารอบในแมตช์ที่เหลือดังนั้นจึงเลือกใช้ขุมกำลังชุดเดิมที่โชว์ผลงานได้ดีในศึกเอเชียนคัพที่ผ่านมาเพราะทุกคนเข้าใจระบบการเล่นของอิชิอิอยู่แล้วไม่ต้องมาปรับอะไรกันมากนักนะครับ ขณะเดียวกันก็ได้แนวรุกตัวเก่าอย่างเจชนาทิพย์หายใจกลับมาเป็นอาวุธเด่นในการทะลุทะลวงน่าจะทำให้ทีมช้างศึกมีความแข็งแกร่งที่จะรับมือกับเกาหลีใต้ได้อย่างน่าดูชม ตามความคาดหวังของแฟนบอลชาวไทยที่แห่ซื้อตั๋วในเกมในบ้าน สี่หมื่น กว่าใบจนหมดเกลี้ยงทุกที่นั่งเรียกได้ว่าไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงสำหรับการเตรียมทีมชาติไทยชุดใหญ่ซึ่งดูแล้วค่อนข้างน่าจะพร้อมพอสมควร เหลือแค่ผลการแข่งขันในสนามนะครับซึ่งเราก็ทำได้ดีขนาดไหนก็ต้องมาลุ้นกันก็ขึ้นอยู่กับการวางหมากและแทคติกที่คนเป็นโค้ชจะใส่ลงไปให้กับนักเตะเล่นในแมตช์นั้นๆเป็นสำคัญ แต่ทีมที่น่าเป็นห่วงเหลือเกินณตอนนี้ก็คือทัพช้างศึกชุดเล็กชุดอยู่ ยี่สิบสาม ปี ที่มีโปรแกรมใหญ่รออยู่ในเดือนหน้าเดือนเมษายนกับศึกลูกหนังชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีที่กาตาร์ ซึ่งจะคัดเอาตัวแทน สามจุดห้า ชาติทวีปเอเชียไปดูฟุตบอลโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งปัญหามันก็เกิดขึ้นกับคนทำทีมอย่างคนละอิสระศรีทโรที่ไม่สามารถเรียกนักเตะตัวหลักมารับใช้ทีมชาติได้อย่างเต็มที่เนื่องจากช่วงเวลาดังกล่าวมันไม่ใช่ช่วงฟีฟ่าเดย์ทำให้สโมสรต้นสังกัดไม่จำเป็นต้องปล่อยผู้เล่นลงมาให้กับทีมชาติในศึกครั้งนี้ขณะเดียวกันก็มีโปรแกรมลีกของบ้านเราก็แน่นเอียดและสโมสรก็จำเป็นต้องใช้งานนักเตะของตัวเองทั้งสิ้น ดังนั้นเรื่องการขอตัวผู้เล่นไปทำศึกชิงแชมป์เอเชียก็คงต้องเป็นเรื่องของทางทีมที่จะเจรจากับทางสโมสรต้นสังกัด เป็นรายบุคคลเอาเองพูดง่ายๆก็คือทำใจล่วงหน้าไว้ก่อนได้เลย ว่าโอกาสที่จะได้นักเตะที่หมายปองเอาไว้ตั้งแต่แรกคงเป็นเรื่องที่ลำบากเต็มที่จากผู้เล่นที่ไปเตะในรายการอุ่นเครื่อง ดับเบิลยู เอ เอฟ เอฟ ยู ยี่สิบสาม ปีแชมเปี้ยนชิพที่ซาอุดิอาระเบียสัปดาห์หน้าก็พอจะรู้แล้วขนาดเป็นช่วงฟีฟ่าเดย์แท้ๆยังไม่มีใครอยากจะปล่อยและโปรแกรมเดือนเมษายนมันจะไปเหลืออะไรล่ะครับ ความฝันที่จะได้เห็นบอลไทยโอลิมปิกรอบสุดท้ายแทบจะเป็นศูนย์ตั้งแต่อยู่ในมุ้ง หวังเดียวที่พอจะมีอยู่ณตอนนี้ก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ที่ช่วยเจรจากับทีมต้นสังกัดเพื่อตัวนักเตะที่กันบางคนไปช่วยชาติซึ่งบางคนก็เป็นใครไปไม่ได้นอกจากมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำประมุขลูกหนังไทยคนใหม่ ที่ต้องเข้ามาเป็นตัวกลางพูดคุยขอร้องกับบรรดาสโมสรต่างๆด้วยตนเองอย่างเป็นจริงเป็นจังอย่าลืมนะครับถ้าเรามองไปไกลถึงฟุตบอลโลกกันจริงๆทีมชาติช้างศึกชุดยูยี่สิบสามปีนี่แหละคือแกนหลักที่จะขึ้นมาทดแทนรุ่นพี่ชุดปัจจุบันอย่างแน่นอน เสียโอกาสถ้าเราจะไปลุยศึกเอเชียครั้งนี้แบบเสียไม่ได้เน้นเข้าร่วมแต่ไม่เน้นเข้ารอบมันไม่น่าจะเกิดขึ้นแล้วในยุคนี้ นี่คือบทความของบีบางประกงนะครับเขาได้วิเคราะห์ไว้อย่างสุดยอด ด่วนคุมช้างศึกงานหินมาโน่ โพลกิ้งอดีตกุนซือทีมชาติไทยออกมาเปิดเผยผ่านรายการคุยไซโค้งของคิดไซโค้ง ยอมรับว่าการคุมทัพทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นเรื่องยากมากแถมยังโดนแทรกแซงอีกด้วย ชี้สโมสรต้องให้นักเตะมองเห็นความสำคัญของการช่วยชาติเป็นอันดับหนึ่งเสมอ ทำงานกับทีมชาติไทยมันยากเพราะทั้งระบบเลยเพราะบางครั้งคุณใช้นักเตะได้ไม่ทุกคนแล้วบางทีเราทำงานก็โดนแทรกแซงมาโน่กล่าวโดยความคิดของผมส่วนตัวผมคนเดียวนะทีมชาติไทยไปได้ไกลกว่านี้ ทำได้ดีกว่านี้แต่คุณต้องทำให้นักเตะทุกคนพร้อมมาเล่นให้กับทีมชาติตลอดเวลา และทีมชาติต้องสำคัญเป็นอันดับที่หนึ่ง มาก่อนลีกมาก่อนสโมสร นี่คือความเห็นของผมถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จอย่างที่พูดกันจริงๆแต่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นตลอด ก็นี่คือการให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับของมาโน่ โพลกิ้งหลังจากที่ไม่ได้ทำทีมชาติไทยแล้วนะครับไปออกรายการคิดไซโค้งนะครับโอ้โหก็เป็นดราม่ากันณขณะนี้ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่สิบห้ามีนาคม